สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวบนนะครับสี่ชุดตรงๆนะครับก็เป็นแนวทางใหม่ที่เพิ่งจะทำในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ลงให้ไม่ถูกนะครับดังนั้นงวดนี้ก็เลยลงสูตรใหม่ให้ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันใหม่นะครับว่าสูตรที่ลงให้เนี่ยมันจะถูกหรือเปล่านะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับ ใช้หลักแสนนะครับในสูตรที่หนึ่งเนี่ยบวกหลักหมื่นสามครั้งบวกสิบล่างนะครับ บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสอง สูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบบนสองตัวนะครับ สูตรที่สองเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับบวกหน่วยบนสี่ครั้ง บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยหน้าครั้งที่สองนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่สองแล้วบวกห้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองเหมือนกันนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับงวดแรกนะครับ หลักสิบล่างนะหลักสิบบนนะครับโทษทีหลักสิบบน ได้ศูนย์หนึ่งได้ศูนย์สองนะครับส่วนหลักหน่วยบนได้สามห้า จับคู่กันก็ได้ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สองสามแล้วก็สองห้านะครับได้สี่ชุดเท่านั้นนะครับเป็นชุดตรงผลรางวัลออกหกศูนย์ห้านะครับ เข้าในชุดที่สอง ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรแรกนี้ได้เลขศูนย์กับเลขห้า งวดถัดมานะครับหลักสิบบนสามห้า หลักหน่วยบนศูนย์สองจับคู่กันได้สามศูนย์ สามสอง ห้าศูนย์ ห้าสองนะครับ งวดนี้ออกห้าสามศูนย์นะครับเข้าในชุดที่หนึ่ง ก็เป็นชุดตรงนะไม่ต้องกลับนะครับมีสี่ชุดเท่านั้นนะครับ งวดถัดมานะครับ อันนี้เข้าสาม เข้าศูนย์นะ งวดถัดมาหลักสิบบนนะครับห้าเจ็ดหลักหน่วยบนสามห้านะครับจับคู่กันห้าสาม ห้าห้า เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดห้า ออกสี่ห้าสามนะครับ เข้าในชุดที่หนึ่งอีกนะครับห้าสาม ก็จะได้เลขห้าหลักสิบ เลขสามหลักหน่วย งวดถัดมาหลักสิบบนแปดศูนย์หลักหน่วยบนสองสี่จับคู่กันแปดสอง แปดสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ออกเจ็ดแปดสองนะครับเข้าในชุดที่หนึ่งอีกนะครับ แปดสองนะครับหลักสิบเลขแปดหลักหน่วยเลขสอง อยู่ในชุดที่หนึ่งนี่สามงวดติดนะครับ เอางวดถัดมานะครับงวดถัดมาหลักสิบบนห้าเจ็ดหลักหน่วยบนหกแปดจับคู่กันได้ห้าหก ห้าแปด แล้วก็เจ็ดหก เจ็ดแปด ออกสี่เจ็ดแปดนะครับเข้าในชุดที่สี่ เจ็ดแปด หลักสิบ สิบบนเลขเจ็ดหน่วยบนเลขแปด งวดถัดมาหลักสิบบนเก้าหนึ่งหลักหน่วยบน สองสี่จับคู่กันเก้าสอง เก้าสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ ออกแปดหนึ่งสองนะครับ แปดหนึ่งสองเข้าในชุดที่สาม นี่นะครับเข้าในชุดที่สาม ก็จะได้หลักสิบเลขหนึ่ง หลักหน่วยเลขสอง งวดถัดมานะครับหลักสิบบนศูนย์สองหลักหน่วยบนสองสี่ จับคู่กันสอง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ สองสองแล้วก็สองสี่นะครับออกสองศูนย์สองนะครับเข้าในชุดที่หนึ่ง ศูนย์สอง หลักสิบเลขศูนย์หลักหน่วยเลขสอง งวดถัดมานะครับหลักสิบบนสี่หกหลักหน่วยบนก็ได้สี่หกได้เหมือนกันนะครับจับคู่กันได้สี่สี่ สี่หก หกสี่แล้วก็หกหกออกสี่สี่หกนะครับ เข้าในชุดที่สองนะครับ สี่แล้วก็หก แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับ หลักสิบบนห้าเจ็ดหลักหน่วยบน เก้าหนึ่งนะครับจับคู่กันได้ห้าเก้า ห้าหนึ่ง เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับผลรางวัลออกห้าเก้าห้าหนึ่งนะครับเข้าในชุดที่สองอีกนะครับนี่เข้าชุดที่สอง สองงวดเนาะ หลักสิบหลักหน่วย นะครับ สถิติย้อนหลังที่ทำให้ดูมันก็เข้าดีหมดนะครับแต่ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับไม่รู้มันจะเข้าให้เราแบบนี้หรือเปล่านะครับดังนั้นก็ต้องไปรอดูในวันที่สลากออก เดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่สิบหกนะครับว่า ทั้งสองสูตรหลักสิบหลักหน่วยจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดู ในสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักแสนเลขเจ็ด บวกหลักหมื่นสามครั้งนะครับสาม สี่ สิบสอง บวกสิบล่าง เลขหก บวกหน่วยหน้าบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเก้า ตำแหน่งสุดท้ายบวกสี่ บวกสี่ คงที่นะสูตรมันก็ถ้าจำง่ายๆก็สูตรนี้บวกสี่ แล้ว มาบวกสองใช่ไหมครับอันนี้จะบวกห้า คงที่และบวกสองนะต่างกันแค่บวกสี่บวกห้าแค่นั้นนะครับ มาดูผลการรวมแต้มนะครับเจ็ดบวกสิบสองได้สิบเก้า สิบเก้า นะครับ บวกหกได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า บวกหนึ่ง ยี่สิบหก ยี่สิบหก บวกเก้านะครับ สามสิบห้า สามสิบห้า บวกสี่ สามสิบเก้า ได้เลขเก้าเป็นเลขเด่นตัวแรก สูตรบวกสองเหมือนกันนะครับ เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด ดังนั้น สูตรที่หนึ่งหลักสิบบนคำนวณได้เก้าหนึ่งนะครับ เก้า หนึ่ง จะมาหรือไม่นะครับ มาดูหลักหน่วยก่อนนะครับ หลักหน่วย ใช้หลักหมื่นนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับ สี่บวกสี่ได้แปด บวกหน่วยบนสี่ครั้งนะครับ หนึ่งบวกกันสี่ครั้งได้สี่ บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ เลขเก้า บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสาม บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขสาม บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขสาม ตำแหน่งสุดท้ายบวกห้านะครับ นี่จะบวกห้า บวกห้าคงที่ แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองนะบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกสามนี่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสาม สามสิบ สามสิบ สามสิบห้านะครับ ได้เลขห้านะครับ เป็นตัวเด่นตัวแรก สูตรบวกสองเหมือนกันนะครับ ห้าบวกสองได้เจ็ด สูตรนี้ได้ห้าได้เจ็ดนะครับ ได้ห้า ได้เจ็ด มันสลับกันกับงวดที่แล้วเลยนะครับ งวดที่แล้วนี่ห้าเจ็ดในหลักหน่วย ในหลักสิบ เก้าหนึ่งในหลักหน่วย งวดนี้ เก้าหนึ่งในหลักหน่วยขยับมาเป็นหลักสิบ ห้าเจ็ดหลักสิบมาเป็นหลักหน่วยนะ มันสลับกันเลยนะครับ เพราะว่ามันบวกสองเหมือนกัน เอาดังนั้นเราก็จะมาจับชุดกันนะครับ ได้เก้าห้านะครับ สลับกันกับงวดก่อนเลย <laughs> ห้าเก้า อันนี้เก้าห้านะครับ แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ได้ตัวเลข สองตัวบนงวดใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สี่ชุดเท่านั้นนะครับ คือ เก้าห้า เก้าเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด นะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ ถ้าไม่ชอบแนะนำให้ผ่านไปก่อนนะครับผม เพราะไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรนะครับในงวดใหม่นี้นะครับ ถ้ามาเทียบดูนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผมลงสูตร สิบ หน่วยบนให้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีเลขเก้าที่ตรงกันนะครับ นี่นะครับ วิ่งบนสองตัวแม่นๆจากสูตรเก่านะครับ แล้วนำมาเขียนใหม่ ก็จะได้แปดเก้านะครับ ตรงกันกับสูตรหลักสิบนะครับ เลขเก้าจะตรงกันในสูตรหลักสิบ หรือว่าเก้าจะมาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ถ้าเก้ามานะครับ ก็จะมีอยู่แค่สองชุดเท่านั้นนะครับ เก้าห้า กับเก้าเจ็ด ถ้าเก้ามานะครับ โอ้เลขเก้านี้สวยนะครับ เลขเก้านี้สวย ก็ไม่มาในสิบหน่วยก็หลายงวดนะครับ เลขเก้านี่นะครับ เลขเก้านี่มาหลักร้อยงวดล่าสุด แต่สิบหน่วยนี้ยังไม่โผล่มาให้เห็นเลยนะครับ สิบหน่วยบนนี้ยังไม่โผล่มาให้เห็นเลย หรือมันจะมางวดนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นแนวทางที่ผมจับขึ้นมาใหม่เท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ